เปิดคำตอบสามีแพนเค้กเผยสาเหตุแท้จริงไม่มีลูกสืบสกุลหลังแต่งงาน ล่าสุดในรายการช่อง ยูทูป Now You See Amy ล้วงความลับหลังแต่งงานแพนเค้กกับพี่หมีของคู่รักซีเอมี่ได้เชิญแพนเค้กพี่หมีมาเป็นแขกในรายการ ซึ่งแพนเค้กและพี่หมีได้ออกมารีวิวชีวิตหลังแต่งงาน ทั้งคู่คบหากันและเลื่อนมาเป็นสามีภรรยากัน รวมแล้วก็ประมาณ สิบสอง ปี และในบางช่วงบางตอนของรายการซีได้ถามถึงแพนเค้กกับพี่หมีว่าอยากมีลูกไหม ซึ่งพี่หมีบอกว่าตามใจแพนเค้กเลย ถ้าลูกอยากจะมาก็มา แต่ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไร เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสองคนได้ เอาเป็นว่าแฟนคลับคนไหนที่รอรุ้นก็รอลุ้นไปเลยจ้า